กลับมาที่ในส่วนของกรุงเทพมหานครนะครับที่ NBT ของเราครับก็ยังคงเปิดศูนย์รับบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับซึ่งศูนย์ของเราเปิดรับสิ่งของแล้วก็เงินบริจาคอย่างต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นเดือนนี้ ซึ่งก็คือวันจันทร์หน้าที่จะถึงนี้นะฮะ30 กันยายนนะครับก็มีทั้งประชาชนและหน่วยงานต่างๆทยอยนำสิ่งของมาบริจาคอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เราช่วยส่งต่อความช่วยเหลือไปยังผู้ประสบภัยครับ อย่างวันนี้เนี่ยมีพี่น้องจากชาวเทศบาลตำบลรำมะสักนะครับที่อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองครับเขาขนเอาน้ำดื่มเสื้อผ้าเครื่องอุปโภคบริโภคมาร่วมบริจาคเต็ม2คันรถเลยนะครับนอกจากนี้เนี่ยได้บริจาคเงินสดเป็นจำนวน 40,000 บาทเข้าบัญชีสภากาชาดไทยด้วยนะฮะ นอกจากนี้ก็ยังมีบริษัทอื่นๆอีกนะครับเช่น นราวดี Property และบริษัทในเครือมาจากที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับนำมานี่ตรงโจทย์มากเลยคืออุปกรณ์ทำความสะอาดเพราะตอนนี้คือหลายจังหวัดอยู่ในขั้นตอนทำความสะอาดฟื้นฟูนะครับข้าวสารผ้าห่มของใช้จำเป็นต่างๆขนกันมาให้เพื่อให้ NBT ส่งต่อไปยังผู้ประสบภัยแล้วก็ฝากกำลังใจให้ผู้ประสบภัยผ่านเหตุการณ์ครั้งนี้ไปให้ได้ด้วยครับ
ก็หวังว่านะครับของบริจาคที่เราตั้งใจนะครับในครอบครัวนราวดีที่อยุธยานะครับนำมาฝากกันวันนี้ก็อยากจะให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับสำหรับผู้ประสบภัยด้วยนะครับว่าหากเรามีแรงใจนะครับยังไงเราไปต่อได้สู้ๆนะครับ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าศูนย์ที่ NBT ของเรานะครับยังคงเปิดรับสิ่งของบริจาคช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะตึกเราก็คือตึกใหม่นะครับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยอยู่ที่ถนนวิภาวดีรังสิตจริงๆคุณผู้ชมเข้ามาตรงทางตึกเก่าก็ได้เพราะว่าเรามีติดป้ายบอกอยู่แล้วนะว่าต้องตรงไปตึกใหม่แต่ต้องไปยังไงต่อแต่ประเด็นก็คือว่าเราเปิดถึงสิ้นเดือนนะครับเพราะฉะนั้นก็คือถึงวันจันทร์นี้เท่านั้นนะฮะ30
ค่ะ
กันยายนแต่เสาร์อาทิตย์เราไม่หยุดนะครับพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ยังมาได้อยู่สามารถโทรศัพท์สอบถามเพิ่มเติมก่อนก็ได้ครับ 092-246-9633 แล้วก็ 061-402-4624 นะครับ ในขณะที่จังหวัดสมุทรปราการครับวันนี้ตรงโจทย์เช่นเดียวกันนะส่งรถดูดโคลนนี่กับรถบรรทุกน้ำ10 คันแล้วก็เครื่องจักรสาธารณภัยต่างๆนะครับพร้อมทั้งส่งกำลังคนเจ้าหน้าที่ด้วยขึ้นไปช่วยเหลือฟื้นฟูที่จังหวัดเชียงรายก็มีท่านผู้ว่าสมุทรปราการมาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่จะขึ้นไปปฏิบัติภารกิจครั้งนี้ด้วยครับ